รู้ไหมครับ เมื่อเรามีไขมันเลวเยอะ หรือมีความดันโลหิตสูงเนี่ย มันจะทำให้เกิดการสะสมของไขมันและคราบตะกันที่เรียกว่าพลัค คราบพวกนี้ครับมันจะไปเกาะที่ผนังหลอดเลือดของเราทำให้หลอดเลือดที่เคยยืดหยุ่นและมันก็กว้างเนี่ยมันค่อยๆตีบแล้วก็แคบลง แล้วก็แข็งตัวขึ้นครับ หรือที่เราเรียกว่าภาวะหลอดเลือดแดงแข็งนั่นเองครับ และเมื่อหลอดเลือดแดงแคบลงเนี่ยการไหลเวียนของเลือดก็จะยากขึ้นครับ เลือดจะนำออกซิเจนและสารอาหารไปเลี้ยงอวัยวะต่างๆได้ไม่เพียงพอ หัวใจก็ต้องทำงานหนักขึ้นเพื่อสูบฉีดเลือด แถมเสี่ยงเป็นโรคหัวใจขาดเลือด หรือว่าโรคหัวใจวายได้ครับ สมองของเราที่ขาดเลือดครับ ก็จะเสี่ยงเป็นสโตรก ไตก็จะเสื่อมสภาพลง เพราะว่าเส้นเลือดฝอยในไตเนี่ยถูกทำลาย และที่น่ากลัวที่สุดก็คือ ผิวหน้าที่ขรุขระของหลอดเลือดที่ตีบเนี่ย มันเป็นที่ที่ลิ่มเลือดเนี่ยชอบก่อตัวครับ และไอ้ลิ่มเลือดเนี่ยมันก็จะไปอุดตันที่ไหนก็ได้ในร่างกายของเราครับ ดังนั้นการดูแลหลอดเลือดให้แข็งแรงและยืดหยุ่นอยู่เสมอจึงสำคัญมากๆเลยครับ หลายๆคนไม่มีเวลาในการดูแลตัวเอง การหาตัวช่วยจากอาหารเสริมก็เป็นช้อยส์ที่ดีเหมือนกันครับ แต่เลือกทั้งทีต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับร่างกายของคุณ ต้องเป็นอาหารเสริมที่มีสารสกัดมาจากธรรมชาติ ส่วนผสมของไขมันดี และที่สำคัญครับ มีเลขที่อย.ชัดเจน ตรวจสอบได้ครับ